ครับผมกสวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้กับพอผมบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวครับผมอยู่ในช่องของบ่าวไทบ้านครับผม มื้อนี้ผมมาที่บ้านลุงพลนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกของบ้านลุงพลนะครับเนาะ หลังจากเวลาเลิกงานครับผมเนี่ย มีบ้านลุงพลของแท้นะครับ มีพญานาค อยู่แถวๆนี้ละร้านค้าร้านขายเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง พญานาคฝั่งตรงข้าม ผมขี่รถ จากสถานที่ทำงาน มานี่ก็ ใกล้ๆครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพญานาคที่กำลังเป็นข่าวอยู่เนาะ เบิ่งเลยครับผม นี่ครับผม คนเฮาคนเพิ่นก็ว่าเที่ยวมาอย่างหลาย มาหน่อยๆครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเลย ตอนนี้บ่รู้ว่าลุงพลอยู่หม่องใดเนาะ นี่ครับผม ปาริจิตนี่แหละครับที่เป็นข่าว อาจจะย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับผม นี่ครับ หลังนั้นน่าจะเป็นบ้านลุงพลเนาะ งามงามอยู่ครับพญานาคนี่ ใหญ่เลยล่ะ นี่แหละครับผม อลังการงานสร้างขนาดพญานาคเนาะ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นลูกแก้ว ที่อยู่ ตัวพญานาคนี่เนาะ ที่เพิ่นเอามา เดี๋ยวผมก็สิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม บรรยากาศก็สวยงาม คือยังอยู่ในภาพนะครับเนาะ บรรยากาศ บ้านเพิ่น เบิ่งพญานาคดีกว่าครับผมตอนนี้เพิ่นได้เห็น ลุงพลเนาะบ่รู้เพิ่นมีธุระหรือเพิ่นไปอยู่ซังใดเนาะ ผมก็สิถ่ายบรรยากาศรอบนอกสู่พี่น้องเบิ่ง วันธรรมดาครับผมพญานาคนี่อย่างใหญ่ครับผม สร้างเฮ็ดพญานาคนี่สุดยอดเลยครับผม เบิ่งรายละเอียดไกลๆครับผม งามเลยล่ะ มันธรรมดาเลยล่ะ ถ้าเฮ็ดได้เนาะผมว่ามันเป็นแลนด์มาร์คแน่นอนครับ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งพญานาคที่เป็นข่าวอยู่ วัดอิหยังบุนี่ นี่ครับผม ที่เป็นข่าวย้อนว่า ขอหาอิหยังเขาเนาะก็ประกาศตรวจยึดนี่ครับผม นี่ป้ายเขาจะมาปักไปไว้ก่อนเลย นี่สถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะ เป็น เจ้าแม่อิหยังกันนะ เจ้า แม่โสระพีที่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังที่เป็นข่าวอยู่นะครับพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นพระเป็นหยัง ผมอาจสิบ่ไป ก้าวล่วงหรืออาจสิบ่ไปหา สัมภาษณ์เพิ่นอยู่แถวนั้นเนาะผมก็สิถ่ายบรรยากาศ คือว่าได้มาท่องเที่ยวหรือว่า มาเล่นมาชมจั่งซี้นะครับเนาะ หม้องนี้นะครับน่าจะเป็นหม้องที่วาง ไม้ไว้ นี่ครับผมก็มี ป้าพวกหยังเพิ่นนั่งอยู่หั้น หม้องนี้คือสิแม่นเพิ่นหม้องกินข้าวกินน้ำเพิ่น รถเพิ่นก็จอดอยู่ข้างๆอันนี้ก็เป็นเหล่ายูทูบเบอร์ของบ้านเพิ่นเนาะ กำลังไลฟ์สดไลฟ์หยังอยู่ นี่ครับประมาณนี้รถก็จอดหลายครับ เพราะว่า เขาเจ้าน่าสิ แวะมาเที่ยวชมเบิ่งพญานาคเนาะ นี่ครับผม ไปเฮา นี่ครับผมลุงพล เดี๋ยวผมสิพาทัวร์เนาะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบข้างๆ หาหยังเบิ่งเขาเบิ่งของพร้อมอันนี้ครับบ้านเพิ่น นี่ครับผม นี่ครับผม สงสัยเพิ่นสิอยู่ในบ้านเนาะ ลุงเพิ่น โอ้โห ยูทูบเบอร์หลายครับพี่น้อง ไลฟ์สดอยู่ทุกหม่อง ครับพี่น้องครับไปที่นี่ผมพาพี่น้องเลาะเบิ่งบ้านลุงพลเนาะเดี๋ยวนี้ก็ที่เดินทางกลับเนาะที่เบิ่งบรรยากาศรอบข้างๆพร้อม เพราะว่า ยูทูบเบอร์เพิ่นไปทางหน้าแล้วพุ่นรถเก๋งเพิ่นไปแล้ว แต่ว่าบ่ทันมันดอกบ่รู้เขาเจ้าไปไสเนาะ เฮา ก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันแต่ว่าก็บ่ได้ดังคือเพิ่นเนาะ ก็มาเที่ยวมาเล่นไปจั่งซั้นล่ะครับผมตามเพิงตามคนเยอะเนาะ ตอนนี้เราก็ที่โค้งรถ กลับแล้ว นี่คือบ้านโอ้ ตอนนี้อยู่ก็พี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้านป้ายบ้านกกอกดีกว่านะ นี่ครับผม นี่คือปลาถอนครับผมนี่ ยายนี่ปลาถอนนี่นั่งอยู่นี่ <laughs> เจ้ายัง ย่างหมูเลี้ยงเนาะ นี่ครับพี่น้องครับที่เป็นข้าวดังๆก็อยู่ตรงนี้ละ บ้านกกอกเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งป้ายบ้านและแมนแท้นะป้ายบ้านทางไหนเนาะ บ่ได้มากเลย
เลยมาแล้วมันเลยมาแล้ว
น่าดีไป
กกตูม
อ๋อทางหน้าบ้านกกตูมครับมาทางนี้บ้านกกอกเดี๋ยวผมเลี้ยวรถกลับขึ้นมานี่ไปบ้านกกอกเลยอยู่นี่ แม่นบ่ เมืดซาด
เออใช่
ครับผมเลยครับ มาถึงแล้วครับผมบ้านกกอก บ้านลุงพลครับผมบ้านลุงพลป้าแต๋น นี่บุคคล นี่ครับผมป้ายบ้านกกอกของแท้ผมดงหลวง ตำบลกกตูม นี่ครับผมป้ายบ้าน ของแท้พี่น้อง เอามื้อนี้ก็บ่ได้มาติดตามข่าวหรือว่าสถานการณ์อิหยังนะครับผมเพียงแค่แวะมาผ่านทางแล้วมาถ่ายรูปซื่อ แล้วก็มาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง อัปเดตบรรยากาศเนาะสู่พี่น้องเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมและเข้ามารับชมมาที่บ้านอีสานพะยาวครับผม